ยายจำได้ไหมว่ายายปลูกทั้งหมดนี้กี่ชนิดอะไรมั้ง
ทั่วปลู
มีตัวปลู
เด็กปลี
ดิบปรีลูกเครือบวบยันต้นเบิกต้นกูดกัน
ระปา
โอราพา
อืม
อ๋อต้นกระเจี๊ยบกัน แต่ละอย่างของยายเก็บเก็บค่ายได้เราเพนใช่ไหมนี่คุณยายค่ายได้มั้งอ่ะ
เรียนไม่ได้ไก่ตีแต่ตัวพลูนี่
ซึ่งยาย อ่าซึ่งการตัวปลูตัวปลูได้ใกล้หรือคะ
ใช่ กับสี่โลสามโลไข่หัวที่
อ๋อตัวปลูที่สองสามโลลงอาซิตซึ่งเห็นว่าเดี๋ยวหยดเมฆก็เก็บได้กันใช่ไหม
แม่จะไปว่าได้สี่ที่เป็นหมัด
หยดเมฆได้ยี่สิบเอ็ดมัดมาแต่ได้แค่ยาย
สิบบาท
สิบบาทสองร้อยสิบบาทแล้วนี่เดือนเดือนใหญ่ก็ได้หลายบาทแต่นั้นเนอะขากับข้าวยาวนี้ไม่จะต้องห้าตังค์หรือหมายใจเอาข้องไหนเนี่ยซื้อกับข้าวใช่ไหมคะ
นั่นเอง
อ๋อ
ก็มีตีตั้มปลูกเอามากินเองเออเอามากิน
เลือกจะกินก็อยากจะข้าว
ใช่
ข้าวก็ได้มาซื้อกับข้าวกับข้าวเนี่ยสิ่งที่เราไม่สามารถผลิตเองได้
ได้ได้มั่งติดปลูกผักนี่ได้เรื่องอะไรมั่ง สุขภาพได้ไหม
นั่นเอง
เออไม่มีสารพิษนะยายนะเออ
ยายอายุได้แล้วคะ เก้า
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดเนี่ยพ้นของการปลูกผักกินเองยายได้กินผักที่ปลอดสารพิษได้ออกกำลังกายทำให้ยายอายุยืนและสุขภาพก็ดีด้วย
สร้างความมั่นคงทางอาหารนะยายนะคือปลูกไปกินไปได้เรื่อย
ยายเสือได้มั่งหลักในรัฐน่ะ
แต่ปลากับก้อยเกลือด้วยเที่ยวเตี๋ยวบ่อไปนั่นแหละ
อ๋อที่เลือกไม่ต้องซื้อเลยเลย
ไม่
อย่างน้อยยายมีรายได้ จากการขายผักลดรายจ่ายจากการที่ต้องมาซื้อผักเผื่อนกินแต่ซึ่งผักที่กินก็ปลอดสารพิษปลอดภัยทำให้ยายอายุยืน สุขภาพแข็งแรงแล้วกำลังกายด้วยนะยายนะมีหมู่ที่หนึ่งยายมีอายุยืนว่าเผื่อนได้ข้าวว่าอายุสูงสุดของหมู่หนึงแต่สุขภาพก็ดีว่าเผื่อน